คือห้อง cockpit ของเรือเหนียวกว่าเหล็กแน่นอน วัสดุตัวนี้เขาไว้ใช้ทำเสื้อเกราะ รถเกราะกันอุปกรณ์ต้องมี license ต้องมีใบอนุญาตนะครับ license มาจากไหนมาจากการอนุญาตให้ต่อเรือของสหพันธ์เรือเร็วโลก นะครับถึงจะมี license ตัวนี้เมื่อมี license ตัวนี้จึงเอา license ตัวนี้ไปขออนุญาตกับหน่วยงานราชการให้ใช้ Kevlar คาร์บอนซึ่งมันเป็นวัสดุต้องใช้ในการประกอบ เรือ power boat นี่ครับที่มาของเรือF1 นะครับแล้วก็ F5 ของสิงห์ด้วย
ค่ะ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะที่ทุกท่านที่มาชมการแข่งขันนะคะก็จะได้ รับทราบกันนะคะรวมไปถึง แน่นอนที่สุดนะคะวันนี้ได้เจอนักแข่งตัวจริงนะคะได้เห็นเรือกันแบบจริงๆ หลายท่านก็มาร่วมงานก็ แอบเห็นไปโพสท่าถ่ายกับเรือนะคะถ่ายภาพ
เฉพาะ normal work ของเราไหมครับภาพจับไปที่นักแข่งเห็นเส้นหนวดนักแข่งเลยนะครับ
โอ้โหชัดจริงๆนะคะ
โอ้โหจับเห็นเส้นหนวดกันเลยนะครับ
คมชัดมืออาชีพมากค่ะ
ต้องชัด ชัดมืออาชีพมาและทุกมุม ทุกภาพนะครับเมื่อก่อนนักแข่งมีเถียงกันนะครับเพราะว่ามันมีมุมบังเพราะว่ากล้องไปไม่ถึง
ค่ะ
ทุกวันนี้เถียงไม่ออกเลยครับ เห็นหนวดแล้ว ใครทำอะไรผิดก็โดน
ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
แล้วก็เขามีกล้องหลายตัวนะครับจะมีจับทุกมุมนะครับ
ค่ะ
สนามนี้ไม่เท่าไหร่นะครับบางสนามที่มันต้องใช้ระยะทางทีมใหญ่ครับชุดใหญ่
ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่ทำให้เราได้เห็น
บุญช่วยสนามที่ผ่านมาก็คว้าอันดับที่1นะครับเป็นแชมป์สนามมานะครับ